มีพี่ๆถามมาครับว่า ถ้าวันนี้ซื้อ 320D นะครับ 1 คัน BM นะครับ ปีสัก 20 กับ Camry ปี 20 เหมือนกันนะครับ ค่าบำรุงรักษาต่างกันเยอะไหมนะครับ เราก็ต้องบอกก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ค่อยได้หรอกแต่มันเป็นความรู้สึกของ เรานะว่าถ้าวันนี้เราจะซื้อรุ่นนี้ซื้อรุ่นนี้นะครับ แล้วต้องดูแลรักษายังไงอย่างนี้ดีกว่านะครับ อย่างพวกน้ำมันเครื่องนะครับ พวก BM นะครับ 320D ตัวนี้เป็นดีเซลเนาะ ผมว่านะมันต้องอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับ รวมกรองน้ำมันเครื่องนะ ส่วน Camry อยู่ที่ประมาณ 2,500 บวกลบนะครับ ทั้ง 2 อย่างนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยส่วน BM เนี่ยถ้ามันอยู่ BSI ก็ฟรีไปอยู่แล้ว เราเข้าใจกันอยู่แล้วของเหลวนะครับ ส่วน Camry ผมว่าประมาณ 2,500 แต่ถ้าหมด BSI BM ผมว่าอยู่ที่ประมาณ 11,000 บวกกองนะ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ มีเฉพาะ BM เพราะเป็นขับหลังอยู่ที่ประมาณ 3,000 2,000 ไปปลายๆ3,000 ต่อลิตรยังไม่รวมค่าแรง ส่วน Camry ไม่มีเขาเป็นขับหน้า มันก็จะเป็นพวกแลบอะไรนะบำรุงรักษาตามระยะไปนะครับ สายพาน 2,800 ถ้าเป็น BM นะครับ ถ้าเป็น Camry ประมาณ 2,000 บาทนะครับ มูเล่อยู่ที่ประมาณ 13,000 อันนี้สำหรับ BM นะครับ ส่วน Camry ประมาณ 11,000 อันนี้ต่างกันไม่ค่อยเยอะ ส่วนคอมแอร์ ของ BM ประมาณ 22,000 23,000 Camry อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะคร่าวๆนะครับ กรองอากาศต่างกันครึ่งเลย 2,000 คือ BM Camry ประมาณ 1,000 บาทนะครับ มันก็จะมีส่วนควบอย่างอื่นเนาะ จริงๆแล้วครับมันขึ้นอยู่กับกำลังเราแหละนะครับบำรุงรักษารถตามระยะนะครับ แต่ถ้าไหวถามว่าขับรถยุโรปสมรรถนะ เกาะถนนความปลอดภัย ผมว่ามันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ Camry ไม่ได้แย่นะครับ เป็นรถผู้บริหารที่ขับดีและเป็นรถญี่ปุ่นที่ขับดีเลยนะครับ หากสนใจนะครับที่ร้านเรามีให้เลือกทั้ง BM ทั้ง Camry เลยครับ